เรียกว่าหลายคนถามว่าชีวิตเปลี่ยนไหมเป็นยังไงบ้างในตัวบริษัทนะครับก็มีทั้งอะไรที่ challenge ขึ้นนะครับสิ่งที่ทั้ง positive ที่เหนือความคาดหมายก็มีนะครับหลายๆอย่างเนาะในเรื่องของการประกอบการแล้วกันนะครับก็เรียกว่าจริงๆแล้วทุกอย่างก็เหมือนเดิมคำว่าเหมือนเดิมคืออะไรกลับกลายเป็นว่าทำให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้นอันนี้ก็ส่งเสริมจริงๆนะครับก็เห็นจากการประกอบการ year on year อันนี้คงชัดเจนนะครับแต่แน่นอนฮะมันก็จะมีโอกาสทางธุรกิจมากขึ้นมากจนถึงขั้นว่าแม้กระทั่งบางทีเรายังเพิ่มเพิ่มคนมาทำงานบางทีก็ไม่ทันจริงๆถ้าเปรียบเทียบ year on year เราโตขึ้นมากจริงๆนะครับครับเราก็ต้องเตรียมพร้อมทำให้เราโตต่อเพราะหลังจากนั้นไม่ว่าจะการขยายออฟฟิศนะครับการขยายห้อง โอ อาร์ เอ่อต้องใช้อย่างนี้ฮะว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ยห้อง โอ อาร์ และห้องผ่าตัดเราเนี่ยยังไม่ได้มีการใช้ใหม่เพิ่มเติมเลยนะครับยังเป็นเท่าเดิมขณะที่เราขยายห้องผ่าตัดเนี่ยบางหมอต้องไปผ่าตอนกลางคืนเพราะตอนกลางวันเนี่ยเราต้องใช้เวลาการบางทีไปก่อสร้างและเสียงมันดังนะครับก็ค่อนข้าง challenge ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับในตัวโรงพยาบาลในตัว MASTER ที่เขาช่วยกันทำจนให้ทุกอย่างให้ balance ให้ดีที่สุดได้ครับ ปัจจุบันสัดส่วนเนี่ยยังคล้ายๆเดิมนะครับก็คือลูกค้าจะมีหลายแบบนะครับมีตั้งแต่ call เข้ามาแล้วก็ขอนัดเพราะส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นขอเข้ามานัดเพราะมันต้องนัดเจอนัดตรวจร่างกายนัดเตรียมตัวทำอันนี้คือเป็น process ปกตินะครับ ลูกค้าที่มาจากต่างประเทศก็จะนัดแบบนี้นะครับจากจาก รวมถึงในภูมิภาคเรานะ อย่างทางลาวกัมพูชาอินโดก็จะนัดกันเข้ามาก่อนผ่านทางโซเชียลมีเดียทางออนไลน์ซึ่งถ้าเราสังเกตเห็นปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียทางออนไลน์เนี่ยเป็นเขาเรียก channel หลักทั้งกระจายข้อมูลทำให้คนรู้จักเรารวมถึงเป็นช่องทางในการติดต่อที่ง่ายนะครับถ้าลองสังเกตดูนะครับผมเองก็เพิ่งรู้นะไปถามถามน้องๆในทีมงานเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวนี้ ถ้าไปเที่ยวนะนะครับไปไปไปสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะเขาไม่ขอแล้วนะไลน์เดี๋ยวนี้เขาขอ Instagram ผมก็งงอะไรวะขอ Instagram นะฮะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปละใช้ช่องทางนี้ในการติดต่อครับ ปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการใช้เงินในการที่จะขยายห้องผ่าตัดนะครับต้องเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำจนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ใช้ไปแค่ส่วนเดียวนะครับส่วนที่เหลือที่นักลงทุนให้ให้เรามาเนี่ยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็อาจจะใช้ในการที่จะเป็นเรื่องของการที่จะขยายในอนาคตซึ่งปัจจุบันก็มีโอกาสเข้ามาเยอะนะครับเราก็ดูอยู่ว่าการลงทุนชนิดไหนเนี่ยที่มันทำให้ดีที่สุดต่อ MASTER นะครับดีที่สุดต่อนักลงทุนดีที่สุดต่อ business ใหม่ที่เราเข้าไปจอยนะครับอยู่ช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังจังหวะในการที่จะเลือกดูซึ่งถ้าตามเห็นในข่าวแล้วก็มีการเข้าไปนะครับในการเข้าไปจอย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทางวินคลินิกแล้วทั้งคลินิกนี้เป็นคลินิกที่ขนาดไซส์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลซึ่งอยู่ใกล้กับทางลาวเป็นสมรภูมิที่เรามองละว่า win-win ร่วมกันครับ ในแง่ long term เราคิดว่ามีประโยชน์ครับ และเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกนะครับว่าธุรกิจเราปัจจุบันเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้สังเกตจากพรรคที่เราเห็นปัจจุบันนะครับจากตามโพลเนี่ยเราเห็นว่าที่มีการใช้ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีผลต่อการเลือกตั้งเยอะมากนะครับเหมือนกันจริงๆธุรกิจเราก็เป็นธุรกิจในลักษณะเดียวกันที่โซเชียลมีเดียนะครับเรื่องของเมื่อเราทำดีแล้วโซเชียลมีเดียช่วยขยายผลเป็นอย่างมากซึ่งเอื้อต่อธุรกิจนะครับในส่วนของภาครัฐจริงๆว่าไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนผมเชื่อว่าทุกพรรคมีเจตนารมณ์อยากให้เมืองไทยพัฒนาอยากให้เมืองไทยเติบโตนะครับเชื่อว่าเราเองน่าจะมีผลเชิงบวกจากการเลือกตั้งหลังจากที่มีการประกาศนายกเรียบร้อยแล้วครับ
ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเติบโตเนี่ยในไตรมาสแรกเนี่ยเราเนี่ยมีการเตรียมพร้อมในหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ต้องบอกว่าในระหว่างทางที่เรากำลังมีการขยาย capacity ตรงนี้อยู่อะค่ะมันก็ต้องมีการสลับปรับเปลี่ยนเนาะประกอบกับในช่วงของลูกค้าเนี่ยจากต่างประเทศเริ่มเข้ามา จากเดิมเนี่ยค่ะตัว portion หรือว่าสัดส่วนเนี่ยจะเป็นคนไทยใช่ไหมคะถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดอย่างที่เราเคยบอกเนี่ยอัตราส่วนอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ตอนนี้ในเรื่องของต่างชาติอะค่ะเข้ามาเป็นประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะดังนั้นพอเวลาที่ต่างชาติเข้ามา per bill เนี่ยใหญ่ขึ้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเทรนด์ของอุตสาหกรรมอะค่ะมันเริ่มเติบโตแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะยังเป็นในเรื่องของตัวจมูกก็ยังมาเป็นอันดับหนึ่งจริงๆเราต้องบอกว่า one price one policy ของเรายังเหมือนเดิมขึ้นอยู่กับ optional ในการเลือกดังนั้นโดยสัดส่วนของกำไรอะค่ะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติเองหรือไทยเองเนี่ยจริงๆไม่ต่างกันขึ้นอยู่กับหัตถการขึ้นอยู่กับ optional ในการ up price ค่ะหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการนะคะตั้งแต่จุดในการรับลูกค้าจนถึงส่งเข้าใน โอ อาร์ ค่ะเป็นการลดระยะเวลาในแต่ละขั้นตอนในการให้บริการลูกค้าเนี่ยได้อย่างสูงสุดหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการจัดตารางค่ะอย่างตอนนี้ในช่วงขยับขยายอะเรายังมี โอ อาร์ อยู่แค่เจ็ดเตียง โอ อาร์ เจ็ดเตียงเนี่ยแต่การรองรับเคสเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เคสต่อวันเราก็ต้องมีการจัดสล็อตทำยังไงให้เคสก่อนหน้าและเคสหลังเนี่ยสามารถใช้ระยะเวลาได้ lean มากที่สุดค่ะจะเห็นในไตรมาสนี้เนี่ยค่ะเดือนมิถุนายนเนี่ยค่ะจะเริ่มเห็นเลยเป็นรายได้ที่เกิดจากการขยายของเตียงแรกค่ะจากเดิมเนี่ยอย่างในส่วนของตัว โอ อาร์ เองเรามีอยู่เจ็ดเตียงใช่ไหมคะเราเพิ่มอีกสิบเตียงรวมเป็นสิบเจ็ดเตียงทั้งนี้จะอยู่ในส่วนของอาคารโรงพยาบาลก็คือจะเป็นชั้นที่สามกับชั้นที่สี่นะคะ capacity ก็ถ้าเราบอกว่าเพิ่มประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะจากในส่วนของ ไอ พี โอ เนี่ยที่เรามีการบอกว่า หก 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 เจ็ด หก แปด เราจะใช้อะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ในส่วนของตัวเราเรียกอาคารเบนซ์นะคะคือเดิมเนี่ยมันเป็นของเบนซ์ตรงนั้นเนี่ยตัวที่เราขยายเพิ่มส่วนหนึ่งเป็นห้องประชุมเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยเราจะมีการประชุมในเรื่องของ Marketing up Sale เนี่ยค่ะกันประมาณสัปดาห์ละสองครั้งตรงนี้จำนวนคนเราค่อนข้างเยอะเราก็จะมี stadium สำหรับการจัดประชุมมีการย้ายโซนของออฟฟิศค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวอาคารที่เราขยายใหม่นะคะเรารองรับในส่วนของตัว check up หรือว่าเราเรียกว่าสุขโข นะคะ ตรงนี้สำหรับเวลาที่ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาตรวจสุขภาพ แล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปทำหัตถการ รวมถึงหลังตรวจสุขภาพ จะอยากเขาเรียกว่ามาลดการบวมช้ำใช้ตัว hyper oxygen ของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของชั้น สี่ เราแยกในส่วนของศูนย์ตากับศูนย์ Men Health ออกมาเลย เป็นแบบฟอร์เต็มๆเลย เพราะเราเห็นการเติบโตของทั้งสองศูนย์ค่ะ ก็คือทำล่วงหน้าไปมากกว่า ไอ พี โอ ตอนที่เรา commit ไว้ ต้องมีให้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของธุรกิจ Surgery อะค่ะ มันเป็นตามเทรนด์ในเรื่องของราคา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือขึ้นอยู่กับฝีมือแพทย์ ดังนั้นเนี่ยแพทย์ของเราเนี่ยใน หก เดือนที่แล้วอาจจะประมาณนี้ แล้วก็มีเทรนด์ประมาณนี้ แต่พอมีการ up ใหม่ optional ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีให้เห็นในหลากหลายรูปแบบ อย่างตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดเข้าไปติดตามโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะเป็นของการทำหน้าอกนะคะ การทำในเรื่องของตัวยกคิ้ว Foxy Eye การทำในเรื่องของดูดไขมัน หลังจากคนเที่ยวเนี่ยดูดไขมันกำลังฮอตฮิตค่ะ ต้องบอกว่าการแข่งขันเนี่ยมันมันมีอยู่ในธุรกิจนี้ แต่การที่เราเนี่ยมีคุณแพทย์มีแพทย์นะคะที่มีมาตรฐานเชื่อถือได้ มีโรงพยาบาล เพราะอย่างต่างชาติเนี่ยเขาเลือกโรงพยาบาลเป็นอันดับแรกเลย มีจำนวนเตียงที่มากขึ้น เพราะว่าธุรกิจศัลยกรรมยังไงก็ตามเนี่ยบางทีก็สายมูเบาๆ จะเลือกวันในการลงมีด เลือกเวลาในการลงมีด ดังนั้นน่ะเราเชื่อว่าในการรองรับลูกค้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเรามีครบถ้วนค่ะ ถ้าเกิดมองถึงในเรื่องของตัวความเสี่ยงเนี่ยจะบอกว่าคือโดยความที่เราเป็นโรงพยาบาลโดยเรื่องแพทย์เนี่ยเรามีการป้องกันความเสี่ยงไว้ทั้งหมดแล้ว จะมีส่วนหนึ่งก็คืออย่างศัลยกรรมบางประเภท ที่มีในเรื่องของธุรกิจที่มี implant อย่างเช่น ถ้าเกิดมีแบรนด์ยกตัวอย่างเช่นซิลิโคนหรือว่าถ้าเป็นกลุ่มฉีดเป็นโบท็อกฟิลเลอร์อะค่ะที่มันมีต้นทุนเท่ากันในทุกที่ อันนี้เราจะเรียกว่ากลุ่มของ price sensitive ตรงนี้ราคาเนี่ยค่ะมันจะค่อนข้างต่ำ margin จะต่ำแต่ของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวการทำหน้าอกตัวเดียว อยากจะฝากพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะคะว่าในส่วนของรายได้เนี่ยที่ทางตัว MASTER เองอะค่ะมีการ commit ไว้ว่าจะมีการเติบโตอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเรายัง commit ที่ target ตรงนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของแผนต่างๆเนี่ยที่เราบอกว่าหลังจากเข้ามาแล้วเนี่ย ไอ พี โอ เราจะมีใช้อย่างไรบ้าง ในส่วนของออร์แกนิกอะค่ะตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตาม process นะคะก็อยากให้มีความเชื่อมั่นค่ะในหุ้นของ MASTER ค่ะ